ครับผมตัวนี้ก็ ก่อนปีใหม่นะครับก็มีรถเยอะอยู่นะครับเต็มเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ผม ปีนี้ก็ ค่อนข้างจะเงียบอยู่นะครับ เอ่อถ้าปกติก็คนเยอะกว่านี้นะครับแต่ช่วงนี้ มันจะมีช่วงโควิดนะครับทำให้ นักท่องเที่ยวนะครับน้อยกว่าปกตินะครับผม แต่ก็มีคนเยอะอยู่นะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับผมไม่หนาวนะครับไม่หนาวมาก ครับผมเดี๋ยวเราจะดู เดี๋ยวเราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ แดดกำลังพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาแล้ว นะครับ ที่ภูลังกานะครับผม นะครับ อีกแป๊บหนึ่งพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ลูกมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้ว <laughs> อ๋อพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับโอ้โห เริ่มมาดูพระอาทิตย์แล้ว สวยมากเลยนี่นี่ลูกนี่นี่นี่ พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย เนาะ นะครับช่วงเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองห้าหกสาม นะครับพระอาทิตย์ขึ้นตรง ยอดเขานะครับเราอยู่ณ จุดชมวิวของภูลังกานะครับผม นะครับ ทะเลหมอกภูลังกา
อ่า อ่า อ่า
ครับ
อ่าเราไปตรงนู้นไหม
อันนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ไหนลูก เอาหน้ากากลงสิ <laughs> แค่นี้ก็จะเป็น เราก็ใส่แมสมานะครับป้องกันไว้นะครับ เดี๋ยวเราดูพระอาทิตย์ขึ้นแป๊บนึง โอเคสวยงามมากครับผม สีเหลืองอร่ามเลยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับผม เดี๋ยวตามสกายไป สกายโอ้โหพ่อวิ่งตามแล้ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ววิ่งตามวิ่งตาม เร็วเร็วเร็ววิ่งหนีผี เร็ว วิ่งหนีผีกัน เออ เฮ้ย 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 โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็ ก็จบคลิป เที่ยวภูลังกาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง koon modify ด้วยนะครับ วิ่งเหนื่อย สวัสดีครับผม